สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูขนมใส่ไส้ ขนมใส่ไส้จริงๆ ด้านนอกเนี่ยเป็นกะทิ ส่วนด้านในก็เป็นแป้ง ที่ห่อไส้มะพร้าวหวานๆไว้ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาทำไส้กันก่อน นำน้ำตาลปี๊บมา ห้าสิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำสะอาดครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดผัดผัดน้ำตาลกับน้ำด้วยไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือด นำมะพร้าวทึนทึกมาขูดให้เป็นเส้นๆนะคะ แล้วใส่ลงไป หกสิบ กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง เกลือหนึ่งหยิบมือ ผัดผัดผัดมะพร้าวจนกระทั่งสุกแล้วก็แห้ง ถ้าสุกเนี่ยตัวมะพร้าวเขาจะดูเหมือนใสๆขึ้นนะคะตอนผัดต้องผัดให้แห้งไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผัดแฉะเกินไปตอนปั้นจะปั้นยากนะจ๊ะ ผัดให้แห้งประมาณนี้เลยนะ จากนั้นค่ะนำมะพร้าวที่ผัดแล้วเทใส่จาน พักทิ้งไว้ให้เย็นหรือให้อุ่นพอที่จะปั้นได้ เวลาจะปั้นแนะนำให้ใช้น้ำสะอาดทาที่มือบางๆก่อนจับตัวไส้มะพร้าวนะคะ เพื่อลดการหนึบหนับเหนอะหนะติดมือ แบ่งไส้ที่ได้ออกเป็น สิบ ก้อน แต่ละก้อนจะหนักประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมค่ะ กดกดกดตัวไส้ให้แน่นนะ เวลาไปห่อแป้งจะได้ห่อง่ายๆ ปั้นเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ถัดมามาทำตัวแป้งห่อไส้นะจ๊ะ นำแป้งข้าวเหนียวมา ห้าสิบ กรัม หรือ หก ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่น้ำลงไปทีละนิดแล้วนวดจนกระทั่งแป้งสามารถจับตัวเป็นก้อนปั้นได้นะคะปริมาณน้ำที่ใช้แต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะคะ แต่สำหรับป้า ป้าจะใส่น้ำลงไป สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครเผลอเติมน้ำเยอะเกินไป แป้งแฉะ ก็ให้เติมแป้งข้าวเหนียวเพิ่มลงไปได้นะคะ หรือถ้าใส่น้ำจนหมด สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วแป้งก็ยังแห้งเกินไป ก็สามารถเพิ่มน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะแป้งเมื่อนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องสามารถรวมตัวเป็นก้อนปั้นได้แบบนี้ไม่แฉะแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปจ้า แบ่งแป้งที่ได้ออกเป็น สิบ ก้อน แต่ละก้อนจะหนักประมาณ แปดถึงเก้า กรัม แบ่งเสร็จแล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะจ๊ะ เมื่อได้แป้งก้อนกลมๆแบบนี้ครบ สิบ ก้อนแล้ว นำแป้งมาใช้ทีละก้อนนะ กดแผ่ออกค่ะ แล้วนำไส้วางลงไปตรงกลาง ใช้แป้งห่อไส้ให้เรียบร้อย คลึงให้กลม แล้วพักไว้ก่อน มาทำส่วนของน้ำกะทิบ้างค่ะ นำกะทิอบควันเทียนมา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไม่มีกะทิอบควันเทียนใช้กะทิธรรมดาก็ได้ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป สามสิบสอง กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา หรือว่า สี่ กรัม แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด หยดสีผสมอาหารลงไปตามชอบ แนะนำว่าให้ทำสีให้อ่อนๆไว้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อนึ่งแล้วสีจะเข้มขึ้นอีก คนสีกับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วพักไว้ก่อน ตอนนี้นำน้ำใส่ซึ้งแล้วตั้งไฟต้มให้เดือดเตรียมไว้เลยนะคะ นำพิมพ์ซิลิโคนไซส์ขนาด ห้า เซนมาใช้ลายไหนก็ได้ที่ชอบ จากนั้นค่ะทาน้ำมันพืชลงไปบางๆให้ทั่วพิมพ์ พิมพ์พวกนี้ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายหรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะ นำแป้งที่ห่อไส้ไว้แล้ว วางลงไปในพิมพ์ตรงกลาง กดกดกดให้ตัวแป้งแบนลง พยายามอย่าให้แป้งนูนเลยขอบพิมพ์ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวจะไม่สวย ตอนกดตัวแป้งอาจจะมีรอยแตกรอยแยกบ้างไม่เป็นไรค่ะใช้ได้ ถ้ารอยแตกมันเยอะก็ใช้มือบีบบีบแป้งให้ติดกันได้ค่ะ จากนั้นนำกะทิที่เราผสมไว้มา คนทุกครั้งก่อนที่จะเทลงไปในพิมพ์ เทกะทิลงไปในพิมพ์ให้เกือบเต็มพิมพ์ เหลือขอบด้านบนไว้เล็กน้อย ถ้าจะชั่งน้ำหนักนะ ขนมหนึ่งชิ้นจะใช้กะทิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรัม เราอาจจะเทกะทิใส่พิมพ์ให้มันครบ สิบ พิมพ์ก่อนค่ะ แล้วถ้ามีเศษกะทิเหลือก็ค่อยๆมาเฉลี่ยใส่ทีหลังอีกทีก็ได้ อันนี้ป้าแอบหยดสีฟ้าลงไปในกะทินิดนึงนะคะ เพื่อเปลี่ยนกะทิสีชมพูให้เป็นสีม่วง สีผสมอาหารที่ใช้ป้าใช้เป็นสีผสมอาหารแบบน้ำของวินเนอร์นะคะ แต่ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะ ผสมสองสีในชิ้นเดียวกันก็สวยนะคะ อย่างอันเนี้ยบางชิ้นก็จะเป็นชมพูผสมม่วงนะ เดี๋ยวนึ่งออกมาแล้วมาดูอีกทีว่าสีออกมาจะเป็นยังไง เทกะทิเสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ ฝาซึ้งที่ใช้แนะนำให้ขึงด้วยผ้าขาวบางด้วยนะ จากนั้นเมื่อน้ำในซึ้งเดือดแล้ว ให้นำขนมลงนึ่งค่ะ ใช้ไฟอ่อนนึ่งเป็นเวลา สิบแปด นาทีหรือจนกระทั่งสุก ป้าใช้ไฟอ่อนประมาณนี้ในการนึ่งนะคะ เมื่อขนมสุกแล้วเปิดฝาซึ้งออกนี่ แล้วยกขนมขึ้นจากซึ้งนะ ตั้งทิ้งไว้ให้อุ่นๆ แล้วก็แกะขนมออกจากพิมพ์ได้เลย วิธีการแกะขนมออกจากพิมพ์ให้ค่อยๆดึงพิมพ์ที่ขอบนะคะ ให้แยกออกจากตัวขนมแบบนี้ให้ทั่ว จากนั้นคว่ำพิมพ์ลงค่อยๆดึงพิมพ์ขึ้น นี่เสร็จแล้ว แกะให้ดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ พิมพ์ลายนี้ก็สวยดีนะ ดึงขอบพิมพ์ให้แยกออกจากตัวขนมจนทั่ว คว่ำพิมพ์ลง ค่อยๆดึงพิมพ์ขึ้น ทาดา ทำแล้วเก็บได้นานไหมเช่นเดียวกับขนมใส่ไส้ทั่วไปค่ะ แนะนำให้กินให้หมดภายในวันเดียวกันกับที่ทำ เพราะว่าถ้าเก็บแช่ตู้เย็นไว้ตัวแป้งที่ห่อไส้เขาจะแข็งขึ้น แต่ถ้าเก็บวางไว้นอกตู้เย็นมันก็เสี่ยงที่จะเสียได้นะคะ ขนมเมื่อนำออกจากพิมพ์แล้วไม่แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้โดนลมโดนอากาศนานๆนะคะ เพราะว่าส่วนของกะทิอาจจะแห้งแตกแบบนี้ได้ แต่ถ้าเก็บใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยนะ ก็จะไม่แตกแบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างในกล่องเนี้ย ป้าทำประมาณเที่ยงเที่ยง ห้าโมงเย็นก็ยังคงอยู่สภาพนี้อยู่ค่ะ ขนมชิ้นที่วงไว้คือตัวที่ป้าหยอดกะทิสองสีนะคะ เริ่มจากเทสีชมพูไปจนเกือบเต็มพิมพ์ก่อน แล้วก็ค่อยหยอดกะทิสีม่วงเพิ่มลงไปทีหลังอีกเล็กน้อย ก็จะได้กลีบดอกเป็นสีทูโทนแบบนี้จ้า ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของไส้ มะพร้าว ห้า บาท น้ำตาลปี๊บ สอง บาท น้ำและเกลือ ยี่สิบ สตางค์ รวม เจ็ดบาท ยี่สิบ สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้งที่ใช้ห่อไส้ แป้งข้าวเหนียว สองบาท สี่สิบ สตางค์ น้ำ ห้าสิบ สตางค์ รวม สองบาท เก้าสิบ สตางค์ ส่วนต้นทุนของตัวกะทิค่ะ กะทิอบควันเทียน สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ น้ำตาลทราย เกลือ ยี่สิบ สตางค์ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งบาท สิบห้า สตางค์ สีผสมอาหาร สอง บาท น้ำมันที่ใช้ทาพิมพ์ตีไป สอง บาท รวม สิบห้า บาท แปดสิบห้า สตางค์ เอาต้นทุนในส่วนของไส้ แป้ง แล้วก็กะทิมารวมกันค่ะ ต้นทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อสูตร หนึ่งสูตรทำขนมได้ สิบ ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อขนม หนึ่ง ชิ้นจะอยู่ที่ สองบาท หกสิบ สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ ป้าป้าทำแล้วขายชิ้นละกี่บาทดี ถ้าเป็นป้านะ ป้าจะขายชิ้นละ สิบ บาท หรือไม่ก็อาจจะจัดเป็นกล่องอะค่ะ กล่องนึงอาจจะมีสักหกชิ้นขาย ห้าสิบ อะไรแบบเนี้ย ป้าเวอร์ขายชิ้นละ สิบ บาทเลยเหรอ กล่องละ ห้าสิบ เลยเหรอ แพงไปเปล่า กล่องละ ห้าสิบ มี หก ชิ้นก็ตกชิ้นหนึ่ง แปด บาทกว่าๆเลยนะ ต้นทุน สอง บาทกว่าๆเองไม่ใช่หรอ ป้าว่าขนมดูหน้าตาดีก็น่าจะอัพราคาประมาณนั้นได้นะคะ อีกอย่างขนมตัวนี้ควรจะทำแล้วกินสดใหม่วันต่อวันก็เลยบวกต้นทุนเผื่อไว้นิดนึงอะค่ะ เผื่อว่าจะขายไม่หมดแล้วเหลือต้องทิ้งหรือต้องแจกอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยกับราคาที่ป้าบอก คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า และเหมือนเดิม สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า